ที่สามนะครับ เราก็ เลือกเขียนขนาดต่างๆนะครับนะผมเลือกเขียนขนาดต่างๆนะ เขียนไปเลยนะครับ อันดับแรก ลาก ผมลากตามเค้าโครงมันก่อนเฉยๆไม่มีอะไร นะครับ เค้าโครง เค้าโครงเป็นยังไงค่อยมาว่ากัน ลากประมาณนี้ มันจบ อ่ะพอได้เค้าโครงเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเขียน ขนาดอันนี้ร้อยสี่สิบ อ่าในร้อยสี่สิบอันนี้เก้าสิบ อ่าเก้าสิบนี่ต้องเขียนให้ถูกเลยนะ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นการบอกมุมนะครับ อ่าต้องเอียงนี้หนึ่งเก้าสิบ ด้านนี้ ด้านนี้เท่าไหร่อ่ะ ด้านนี้จะต้องค่อยๆบวกขึ้นไปเองนะครับ ไม่มีการบอก ที่เฉพาะเจาะจง นะครับ ด้านนี้จะต้องค่อยๆบอกขึ้นไป อ่า หก หก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด อ่า ตรงนี้ไปห้าสิบเอ็ด อีกครึ่งหนึ่ง อ่า ใส่ไปร้อยสอง ตรงนี้เกินละ อ่า ทีนี้มุมมันจะต้องมีการมาบอกมุมนะครับ ว่ามุมเท่าไหร่ เขาบอกว่าอันนี้มุมหกสิบ อันนี้แสดงว่าอันนี้ร้อยยี่สิบ ขนาดจะบอกซ้ำกันไม่ได้นะ ร้อยยี่สิบ อืม คีย์แล้วไม่มานะครับ อันนี้เก้าสิบ อ่ะ แบบนี้ได้แล้ว นะครับ อันนี้สิบแปด อืม ไม่ได้ สิบแปด ความหนานะครับ เราทำความหนาไปก่อนนะครับ สิบแปด ด้านนี้สิบเก้า อืม อย่าบอกผมไม่ได้ อันนี้บอก บอกเก้าสิบก่อนแล้วกัน อืม อันนี้ก็ต้องร้อยยี่ด้วย โอเค มันได้ละ ขนาดความหนาสิบเก้า นะครับ อันนี้ความหนา อันนี้ไม่ใช่ขนาดไม่เอาขนาด อืมสิบเก้า อันนี้ค่อยมาบอกมุมเองอีกร้อยยี่สิบ อืมได้แล้ว อืม อ่าต่อไปอันนี้ร้อยสี่สิบ อันนี้เก้าสิบ อันนี้ ลองเขียนเส้นไป offset ไปอีกห้าสิบเอ็ด offset ไปห้าสิบเอ็ด จากขอบ อันนี้คือจุดศูนย์กลางรู โดยประมาณนะครับ Fillet ห้า Fillet หก โอเค Fillet หก Fillet หก ทั้งหมด extrude หกสิบสี่ หกสิบสี่มิล เป็นด้านหลังเลย จะเป็นรูปแบบนี้นะครับหกสิบสี่ ด้านบนนี้ยังยาวอยู่นะนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดนะครับ เขาบอกว่า diameter ตรงเนี้ยจากขอบตรงเนี้ยคือ ใหญ่สุดคือสามสิบสอง แสดงว่าบวกจากห้าสิบเอ็ดไปอีกสามสิบสอง สามสิบสอง ห้าสิบเอ็ดบวกสามสิบสอง ประมาณนี้ แปดสิบสามนะครับ ได้ละ นะครับ มีด้านบนนะ ทีนี้ มันจะต้องมาทำ ร่องอ่าผมจะเขียนด้านบนนี้ก่อนแล้วกันอันนี้น่าจะง่ายสุดอ่า เลือกตรงนี้ เขาให้เขียนรู diameter guideline ก่อน Offset Offset ตรงนี้ไป สามสอง เท่ากับวงกลมที่ต้องวาด เห็นไหมครับ อันนี้ สามสอง อาร์ สามสอง โอเค อาร์ สามสอง อันนี้คือจะต้องคัดทิ้งนะครับ คัดทิ้ง คัดมุมทิ้งก่อน อ่า คัดทิ้งก่อนแล้วกันนะครับ คัดทิ้งก่อนแล้วกัน อ่า เลือกขอบ เลือกขอบนะครับ เลือกขอบเสร็จแล้วก็ convert ตัดเส้น ตัดเส้นจะเอาอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน extrude cut อันนี้ครับ อันนี้ ไม่เอายาวมาก เอาแค่นิดเดียว ไม่ให้มันเลยนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ เพน เขียนบนเพนนี้ต่อนะครับ ทีนี้วงกลมนี้จะต้องวาด ก็คือจะต้องคัดลงไป คัดลงไป เก้า นะครับ ที่ เอ่อ ไดอะมิเตอร์นอก สามสอง อาร์ สามสอง อ่ะ ไกด์เส้นก่อน ถ้าเราเส้นมาขอบเนี้ยนะ มันจะมาโชว์ด้านใน สามสอง สามสอง เนี่ยจะคัด extrude cut ไปที่ extrude cut ไปที่ เก้า มิล เก้า มิล โอเค ได้รูไปแล้ว เก้า มิล ทีนี้ในรู เก้า มิลเนี่ยก็จะมีรูเล็กอีก สิบเก้า มิล นะครับ ที่จะต้องเจาะทะลุ เขียนวงกลมซ้ำอีกนะครับ สิบเก้า extrude cut อันนี้คือเจาะทะลุเหมือนกัน โอเคไปเลย เจาะรูแล้วนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วครับด้านบน แต่ทีนี้ด้านบนนี้จะต้องมีการคัดทั้งหมดทั้งระบบเลยนะครับ ที่ อาร์ หก ก็ใช้เพนนี้ในการเขียนด้านบนนะครับ จะต้องเขียนสี่เหลี่ยม ไกด์ไลน์ตรงไหนตรงนี้ กึ่งกลาง แล้วก็คัดนะครับ คัดที่ความลึก หก ความกว้าง สอง ฝั่งละ สิบเอ็ด หก สิบสอง อันนี้ก็ต้องหก อ่ามี extrude cut คัดยาว อ่า ตรงนี้ อ่า guideline ลืมเอาออก โอเค extrude cut ยาวเลย ทุกออ เห็นไหมครับ ได้ละ อืม เขาเขียนไว้ไว้ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสอง หก หก ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสองนะครับ ไม่ใช่สิบสอง อันนี้ก็ต้องสิบเอ็ด อืม อย่างนี้ อ่า อย่างเงี้ย เหมือนละนะครับ ตรงละ ต่อไป ต่อไปมีการเจาะรู เจาะรูก็ง่ายๆ จากขอบบน ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า จากขอบนี้นะครับ อ่า สเก็ต ลงมา offset เส้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ back offset ยี่สิบแปด อ่า ได้ละ อีกเส้นหนึ่ง ยี่สิบเก้า offset เห็นไหมครับ จะเป็นการ offset สองครั้งนะครับ อันนี้ ยี่สิบเก้า อันนี้ ยี่สิบแปด ตามแคทเลยไหม ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า นะครับ ไดมิเตอร์ สิบสาม ทั้งคู่ อ่า บรรจบกันพอดี ผมใช้เมาส์ลากเอานะครับ ไม่ต้องเขียน guideline ก็ได้ ใช้เมาส์ลากนะครับ diameter สิบสาม อันนี้ก็ diameter สิบสาม อ่า copy แล้วก็ลากจุด ตรงกันปึ๊บลากลงมา ปึ๊บ ได้แล้ว คือพยายามที่จะใช้คำสั่งเยอะๆนะครับ ให้เราเห็น ตรงนี้คือกลางแน่นอนเพราะว่าใช้ guideline extrude cut ตรงนี้ก็ได้รูเช่นเดียวกัน อ่า cut ไปเลย cut อะไรก็แล้วแต่ cut ไปเสร็จแล้วเนี่ย จะต้องมีการเจาะรู curve ด้านขอบนะครับ กว้าง อ่า สี่สิบสอง สี่สิบสอง ฝั่งละสิบเอ็ด เป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยม วาดด้านบนนี้ก็ได้ ด้านบนนี้ง่ายกว่า อย่างนี้ วาดปุ๊บ เขาบอกว่ามันมีเหลี่ยมอยู่ วาดเหลี่ยมมา อย่างนี้นะครับ ไกด์เส้นสักหนึ่งเส้น อันนี้สี่สิบสอง สี่สิบสอง อ้าว อันนี้ต้องฟิกจุดสี่ สี่สิบสอง ครึ่งหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด อ่า ครึ่งละ มันครึ่งละนะครับ ลึก หก ลึกหก องศา วาดองศา สามสิบ เขาบอกว่าอันนี้สามสิบหรอ มุม สามสิบ สามสิบ ร้อยห้าสิบ มุมนี้ร้อยห้าสิบ อืมประมาณนี้ มุมองศา ก็ตัด ตัด ตัด ฝั่งนี้ก็ ตัด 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 mirror หนึ่ง สอง สาม ไม่มี fillet extrude cut cut ยาว เสร็จแล้ว ได้ตามรูปแบบนะครับ ที่เขาต้องการ ได้แล้วมุมบน เหลือมุมล่าง มุมล่างนี่ ก็ง่ายๆนะครับ เขียนแคทขึ้นมา สองอันนะครับ เขียนอะไรบ้าง อ่า ผมเลือกจาก plane เนี่ยดู plane นะ plane ตรงนี้ อ่า plane ตรงนี้ plane ตรงนี้นี่เป็น plane เริ่มต้นที่ผมเขียนใช่ไหมอ่า มันลึกเข้าไปเท่าไหร่ ผมสร้าง plane ขึ้นมาเลยนะครับ ลึกเข้าไปที่ผมจะต้องเขียน แคท เนี่ยคือ สามสิบสาม อ่า โอเค สามสิบสาม เขียน plane อันนี้ sketch plane อ่า สี่เหลี่ยม ให้วาด ให้หนา สิบหก สูงจากผิวนี้ ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้า จนถึงวงกลมนะ ยี่สิบห้า หนา สิบหก ความกว้าง กว้างด้านนอกก็คือ สามสิบแปด อ่า guideline หน่อย สามแปด อืม อันนี้เส้นไกด์ไม่อยู่นิ่งก็เราก็ต้อง fix นะ สามแปด อืม นี่ไหมครับ ครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งครึ่งนะครับ สามแปด แล้วก็วาดวงกลม สามแปด ตรงจุดด้านบนสุดที่สูงกว่า ยี่สิบห้า ชิดมุมพอดี นะครับ วงกลม อ่า วงกลมนี่ไกด์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน extrude ไม่เท่ากัน อันนี้ สิบหก ข้างบน สิบเก้า อ่ะ ผมจะ extrude อันนี้ก่อนนะ วาดไปแล้ว extrude สิบหก มาด้านฝั่งนี้ โอเค นะครับ แล้วก็วาดเหมือนเดิมเมื่อกี้ อ่ะ เพนนี้ show sketch convert สิบเก้า แล้วก็วงกลมตรงกลางอีก เป็นรู รู diameter สิบเก้า อืมอย่างนี้นะครับ extrude นี่เห็นไหมครับ สิบเก้า แบบนี้ อ่า เรียบร้อย อ่า ทีนี้เนื้อมันเกิน ก็เหมือนเดิม delete คัด หายไปเลย อย่างนี้เอาแค่สองอัน สองอันก็หายนะครับ อาจจะนี่อีกรูปหนึ่งเนี่ย มันเป็นฝั่งตรงข้ามกัน ฝั่งตรงข้ามนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกัน ผมจะใช้คำสั่ง copy เอานะครับ โดยเพลนที่ผมจะต้องสร้างมันห่างกัน ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ก็ครึ่งหนึ่งก็เป็น เอ่อ สิบสี่จุดห้า นะครับ เอาดึงเพลนออกไป จากนี่ถึงนี่คือ เท่าไหร่นะ สามสิบสาม บวกอีก สิบสี่จุดห้า ก็คือกึ่งหนึ่ง ผมจะ copy นะครับ ใช้เพลนตัวนี้ copy อ่า ทีนี้ผมจะใช้ mirror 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 body เลือก body face face เลือกอันนี้ plane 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 เลือก plane อันนี้ อ่า มาไหม อาจจะมาครบแล้วนะ อ่า ลองติ๊กดูสิ เห็นไหมครับ มา ครบเลย มาครบแต่ว่ามันต้อง delete face ก่อนนะ อ้าว ไม่เป็นไรก็ delete อีกครั้งก็ได้ นะครับ รวดเร็ว เรียบร้อย นะครับ ชิ้นงานเสร็จสมบูรณ์